ประวัติ ไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร นางเอกสาวร้อยล้านจาก ATM เออรักเออเร่อซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ไปกว่า 152 ล้านบาท บอกได้เลยว่าไอซ์ ปรีชญา ถือว่าเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถ และเป็นตัวอย่างเรื่องการศึกษาให้กับวัยรุ่นในสมัยนี้ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องภาษาอังกฤษที่เธอนั้นมีความชำนาญเป็นอย่างมาก ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะพามาดูเคล็ดลับการเก่งภาษาอังกฤษสไตล์ไอซ์ ปรีชญากันครับ ว่าเธอใช้เคล็ดลับอะไร ถึงได้เก่งและมีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษแบบนี้ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเธอกันก่อนครับ ประวัติไอซ์ ปรีชญา พงษ์ธนานิกร ชื่อจริง ปรีชญา พงษ์ธนานิกร ชื่อเล่นไอซ์ เกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2533 ปัจจุบันอายุ 30 ปี ส่วนสูง 169 เซนติเมตร น้ำหนัก 48 กิโลกรัม อาชีพนักแสดง ปีที่แสดงตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบัน ผลงานเด่นที่ทำให้เป็นที่รู้จัก บทบาทจิ๊บจาก ATM เออรักเออเร่อปี 2555 บทบาทติวเตอร์เพลงจาก I Fine Thank You Love You ปี 2557 บทบาทอีฟจากแก๊สโซฮักรักเต็มถังปี 2559 บทบาทตุญญนาจากรักกันพัลวันปี 2560 บทบาทโรสิตาจากพยากรณ์ซ่อนรักปี 2563 สังกัด GTH ปี 2555 จนถึง 2558 GDH 559 ปี 2559 จนถึง 2561 ช่อง 3 ปี 2561 จนถึงปัจจุบัน รางวัลที่ได้รับ รางวัลพระสุรัตน์วดี ตุ๊กตาเงิน ดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม ปี พ.ศ. 2555 จาก ATM เออรักเออเร่อ รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม พ.ศ. 2557 จาก I Fine Thank You Love You ทางด้านการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีวิทยา 2 ระดับปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ หรือ ABAC สำหรับวิธีเก่งภาษาอังกฤษสไตล์ไอซ์ ปรีชญา ด้วยการที่ไอซ์เรียนแบบภาษาอังกฤษ ดังนั้นก็จะเจอกับเพื่อนต่างชาติที่สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ทุกวัน รวมไปถึงการสอนก็เป็นภาษาอังกฤษอีกด้วย และเคล็ดลับการฝึกภาษาอังกฤษของเธอนั้น เธอจะเน้นการพูดภาษาอังกฤษบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนๆหรือครอบครัว รวมไปถึงการดูหนังที่เป็นซับไตเติล ดูหนังเป็นภาษาอังกฤษ และก็อ่านซับไตเติลภาษาอังกฤษตามไปด้วย เพื่อเป็นการดูความหมายและการออกเสียงที่ถูกต้อง ทางด้านผลงานละคร ปี 2558 น้ำตากามเทพ ทางช่อง GMM 25 ปี 2559 แก๊สโซฮักรักเต็มถัง ทางช่องไลน์ทีวี ปี 2560 เล่ลับสลับร่าง ช่อง 3 รักกันพัลวันช่อง 3 ปี 2563 พยากรณ์ซ่อนรักช่อง 3 รักนิรันดร์จันตราช่อง 3 มายาเสน่หาช่อง 3 ผลงานภาพยนตร์ ปี 2555 ATM เออรักเออเร่อ ปี 2557 I Fine Thank You Love You ปี 2563 บอสฉันขยันเชือด ผลงานทางด้านซีทคอม ปี 2555 ถึง 2556 หมวดโอภาส The Series ปี 2 ปี 2556 ถึง 2557 ATM 2 คู่เวอร์ เออเร่อเออรัก ผลงานทางด้านซีรีส์ ปี 2555 Club Friday The Series 1 ตอนแฟนเก่า ปี 2556 Club Friday The Series 3 ตอนรักระยะทดลอง ปี 2558 Club Friday The Series 6 ความรักไม่ผิดตอนผิดที่รักไม่ได้ ปี 2559 Love Song Love Story ตอนกวีบทเก่า ปี 2560 30 กำลังแจ๋ว The Series